ประเทศไทย มักเป็นหนึ่งในรายชื่อของประเทศต่างๆ ที่ได้รับการโหวตหรือจัดอันดับจากสื่อ นักลงทุน และนักเดินทางจากทุกมุมโลกในเรื่องต่างๆ ประเทศไทยนอกจากจะเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นอันดับหนึ่งของประเทศที่น่าลงทุนอีกด้วย ชื่อเสียงโด่งดังไปไกลข้ามน้ำข้ามทะเล นำพาชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อย ให้เดินทางมาท่องเที่ยว และอาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยเหตุผลนานาประการ และวันนี้ผมก็จะนำเสนอ 10 เหตุผลที่ชาวต่างชาติชอบมาเมืองไทยมาให้ฟังกันครับ 1. อากาศ อากาศเป็นเหตุผลหลักๆ ในการมาเยือนประเทศไทยของนักท่องเที่ยวในแต่ละปี ประเทศไทยจะมีช่วงไฮซีซั่นคือช่วงปลายปี อากาศจะไม่ร้อนมากนัก และมีลมเย็นๆ ให้ได้สัมผัสอยู่บ้าง แต่ในความเป็นจริงแล้ว สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี โดยอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีจะอยู่ที่ 20-30 องศาเซลเซียส 2. อาหาร อาหารไทยดังไกลระดับโลก ไม่ว่าจะเมนูไหนๆ ชาวต่างชาติต่างพากันชื่นชอบในรสชาติความจัดจ้าน กลมกล่อม และมีสีสันหน้าตาที่สวยงาม ผสมกับความปราณีต และมีกลิ่นอายวัฒนธรรมไทย อาหารขึ้นชื่อของประเทศไทย ได้แก่ ส้มตำ ต้มยำกุ้ง ผัดไทย แกงเขียวหวาน แกงมัสมั่น อาหารทะเลสดๆ พร้อมน้ำจิ้มต่างๆ มากมาย 3. รอยยิ้มและมิตรภาพ ไทยแลนด์คือสยามเมืองยิ้ม หรือ Land of Smile คนไทยมีรอยยิ้มที่จริงใจ เป็นประเทศที่ผู้คนต่างมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อแบ่งปันกัน มีคำทักทายสวัสดี ขอบคุณ หากได้พบเจอและพูดคุยกัน ก็รู้สึกถึงความเป็นมิตร มีมิตรภาพที่งดงาม จริงใจต่อกันทุกครั้งที่พบเจอจะมีแต่ความสุข เพราะคนไทยใจดี ไม่ว่าภาคไหนก็จะมีรอยยิ้มที่จริงใจเหมือนกันในทุกๆที่ที่ไปเยือน ไม่แปลกใจเลยล่ะครับ ว่านี่คงเป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย 4. วัฒนธรรมที่งดงาม วัฒนธรรมไทยมีความโดดเด่นด้วยวัฒนธรรมที่แตกต่าง รวมถึงอิทธิพลจากศาสนาโบราณ และอารยธรรมในอดีต มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานน่าค้นหา และที่มากกว่านั้น คือ วัฒนธรรมไทยมีความซับซ้อน และมีวิถีปฏิบัติมากยิ่งกว่าที่คุณเคยรู้จัก วิธีที่ดีที่สุดที่จะทำความรู้จักกับวัฒนธรรมไทย ก็คือการดื่มด่ำกับเทศกาลงานเฉลิมฉลองต่างๆ และใช้ชีวิตแบบคนไทย ยึดถือในความดี สุภาพและให้เกียรติกันเสมอ สิ่งที่มีอิทธิพลมากที่สุดของวัฒนธรรมไทย คือศาสนาพุทธ การมาเที่ยวเมืองไทยจะไม่สมบูรณ์ หากคุณไม่ได้ไปเยี่ยมชมวัดของไทยนั่นเอง 5. เทศกาลต่างๆ ตลอดทั้งปีของไทย จะมีเทศกาลต่างๆ ทั้งเทศกาลทางวัฒนธรรม หรือทางศาสนา เช่น ลอยกระทง วันเข้าพรรษา งานตักบาตรเทโว แห่ผีตาโขน และเทศกาลรื่นเริงอย่างมากมาย เช่น เทศกาลสงกรานต์ วันปีใหม่ไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ชาวต่างชาติหลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อร่วมเทศกาลสงกรานต์ต่อปีเป็นจำนวนไม่น้อย ตลอดจนเทศกาลกินเจ และเทศกาลต่างๆอีกมากมาย ตามแต่ละพื้นภาคจะจัดกันขึ้น ตามความเหมาะสมทางด้านวัฒนธรรม และวิถีชีวิตดั้งเดิมนั่นเอง 6. สะดวกสบายและค่อนข้างมีความปลอดภัย ปฏิเสธไม่ได้ว่าในทุกๆที่บนโลกต่างมากับอันตรายที่ซ่อนอยู่ ทั้งจากคน จากธรรมชาติ ประเทศไทยยังคงถือว่าเป็นประเทศที่เมื่อชาวต่างชาติก้าวเข้ามาแล้ว จะสบายใจได้โดยการรักษาความปลอดภัยที่ดี และผู้คนมีน้ำใจช่วยเหลือกัน หากเดินทางในประเทศไทยแล้วหลงทาง เจ้าหน้าที่และชาวไทย ไม่รีรอที่จะช่วยเหลือเมื่อพบเห็นด้วยไมตรีและความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ การเข้าพักโรงแรมมีความปลอดภัย เจ้าหน้าที่โรงแรมสื่อสารและตอบคำถามได้อย่างดี 7. มีความหลากหลาย ประเทศไทยในปัจจุบันมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายที่หลากหลายและค่อนข้างจะครบครันทันสมัย การเดินทางมาประเทศไทยจึงไม่ได้เกิดความลำบาก ไม่ว่าจะด้านใดๆก็ตาม และยังสามารถเลือกใช้ธุรกิจด้านการบริการด้านต่างๆได้อย่างหลากหลาย ตลอดจนเกิดการแข่งขันราคาคุณภาพของการบริการ เพื่อยกระดับสินค้าการบริการให้ทัดเทียมกับนานาชาติ อีกทั้งในประเทศไทยไม่ได้มีที่เที่ยวแค่ในกรุงเทพหรือเมืองชายฝั่งทะเลแต่อย่างเดียว คุณสามารถเที่ยวในเมืองไทยได้ทั้ง 77 จังหวัดเลย มีสถานที่มากมายจนคุณคาดไม่ถึง เพียงแต่คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าต้องการท่องเที่ยวแบบใด เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ทะเลชายหาด วัดโบราณ ตลาดน้ำ หรือชมวิวทิวทัศน์หรูหรากับชีวิตในเขตเมือง การเดินทางคมนาคมก็หลากหลายด้วยเช่นกัน 8. ศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบ ประเทศไทยคือศูนย์กลางการเดินทางและการท่องเที่ยวที่ดี สามารถเดินทางต่อไปยังประเทศต่างๆได้ง่าย และสะดวกต่อการเดินทาง การคมนาคมภายในประเทศก็มีช่องทางให้เลือกหลากหลาย ทั้งทางเครื่องบิน รถ เรือ รถไฟ ด้วยความที่ไทยเป็นประเทศเสรี มีทั้งฟรีวีซ่ากับประเทศต่างๆ และไม่ได้ยากเย็นกับการให้วีซ่านักท่องเที่ยวเมื่อเทียบกับบางประเทศในโลก จึงทำให้ไทยเป็นสถานที่แรกๆ ที่นักเดินทางนึกถึง และต้องมาเยือนสักครั้งให้ได้เมื่อมีโอกาส 9. สกุลเงินในประเทศไทย ประเทศไทยใช้เงินสกุลบาทไทย และอัตราแลกเปลี่ยน 1 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 31 บาท การแลกเปลี่ยนสกุลเงินมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่โดยทั่วไปค่าเงินบาทค่อนข้างมีเสถียรภาพ จึงไม่แนะนำให้ใช้ดอลลาร์สหรัฐในการใช้จ่ายทั่วๆไป ประเทศไทยมีสกุลเงินท้องถิ่นที่ใช้กันแพร่หลายทุกที่ และมีตู้ ATM อยู่ทุกที่ โดยทั่วไปสามารถกดเงินที่ตู้ ATM เปลี่ยนดอลลาร์เป็นเงินบาทได้ทันทีเลยล่ะครับ 10. ค่าครองชีพ ประเทศไทยมีอัตราค่าครองชีพที่ค่อนข้างต่ำ หากคุณไม่ได้ต้องการความหรูหรามากจนเกินไป สำหรับทริปเดินทางในไทย มีอัตราค่าใช้จ่ายที่แสนถูกเมื่อเทียบกับประเทศในยุโรป จึงสามารถยืดระยะเวลาการเดินทางได้ยาวขึ้น มีสินค้า อาหาร โรงแรมที่หลากหลาย แบบพื้นเมือง แบบนานาชาติ หรือจะแบบราคาต่ำก็มี และมีการเดินทางหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเครื่องบิน หรือการเดินทางโดยรถสาธารณะ ทั้งรถไฟฟ้า รถประจำทาง รถบัส หรือที่เด่นชัดๆเลยก็คือรถตุ๊กๆ ที่นักท่องเที่ยวเมื่อมาเยี่ยมเมืองไทยแล้ว ก็ต้องนั่งให้ได้สักครั้ง การโดยสารเหล่านี้ก็ช่วยให้คนได้ประหยัดมากยิ่งขึ้น ทั้งยังได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบคนไทยอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ 10 เหตุผลที่ทำไมชาวต่างชาติถึงชอบมาเที่ยวเมืองไทย ต้องบอกเลยว่าเมืองไทยก็มีสถานที่เที่ยวมากมายทั้ง 77 จังหวัดเลยล่ะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ